สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Touch Studio อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราก็ไปคอมเมนต์และเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของร้านอาหารไทยในต่างแดน ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าอาหารไทยได้รับความนิยมไปทั่วโลก และในหลาย ๆ ประเทศก็มีร้านอาหารไทยเปิดให้บริการแก่ผู้ที่หลงใหลในความจัดจ้านของอาหารไทยนะครับ รวมถึงที่ประเทศเกาหลีเองก็มีร้านอาหารไทยเปิดให้บริการ อย่างเช่นคลิปที่ผมจะได้นำมาแปลในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นคลิปที่ทางยูทูบเบอร์ของเกาหลีเขาได้ไปถ่ายทำขั้นตอนการปรุงอาหารไทยกันถึงในห้องครัวของร้านอาหารไทยที่ทางรายการนะครับเขาระบุว่านี่คือร้านอาหารไทยที่เปิดให้บริการในเกาหลีมานานกว่า 5 ปีแล้ว โดยมีเชฟชาวไทยที่ปรุงอาหารอย่างพิถีพิถัน และเต็มไปด้วยความใส่ใจตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมส่วนผสม อีกทั้งจะมีห้องครัวที่มีความสะอาดอย่างน่าประทับใจเช่นกัน และจากในคลิปนะครับอาจจะมีวัตถุดิบในการประกอบอาหารบางส่วนที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยกัน ก็เนื่องมาจากว่าวัตถุดิบบางอย่างนะครับ ก็น่าจะหายากในเกาหลี โดยอาหารไทยที่ทางรายการนะครับ ก็สั่งไปก็ประกอบไปด้วยส้มตำผัดไทยปูผัดผงกะหรี่นะครับ และมีต้มยำกุ้งรวมถึงก๋วยเตี๋ยวด้วย แล้วชาวเกาหลีรวมถึงชาวต่างชาตินะครับ ที่ได้เห็นขั้นตอนการปรุงอาหารไทยในเกาหลีแบบนี้ พวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังมุมมองของพวกเขากันเลยครับ เราจะมาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวเกาหลีคนแรกนะครับ คนแรกได้แสดงความรู้สึกว่า หลังจากที่ดูคลิปแล้วฉันรู้สึกเสียดายมากที่ตอนนี้ฉันไม่สามารถเดินทางไปท่องเที่ยวที่ประเทศไทยได้ ในอนาคต ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อไปเที่ยวประเทศไทยให้ได้ เพราะว่าฉันอยากกินผัดไทยเป็นอย่างมาก เรามาที่ความคิดเห็นต่อมานะครับ คนต่อมาก็ได้เป็นชาวมาเลเซียนะครับ ก็มีมุมมองว่า ในฐานะที่เป็นชาวมาเลเซียฉันรักประเทศไทยมาก โดยเฉพาะต้มยำ ส้มตำ ปลานึ่งมะนาว และต้มข่าไก่ และถือว่าโชคดีที่ประเทศไทยอยู่ติดกับประเทศของเรา ซึ่งมันก็ทำให้เราสามารถหาอาหารไทยมาทานได้ง่าย ๆ จากนั้นความคิดเห็นต่อมาชาวต่างชาติก็ได้มีมุมมองว่า ฉันชอบอาหารไทย เคยไปวัดไทยอยู่ช่วงหนึ่ง มันทำให้ฉันมีโอกาสได้ทานอาหารไทยจากชาวพุทธที่นำมาถวายพระ ฉันจะไปวัดอีกครั้งในปีใหม่ไทย ลาว และกัมพูชาในเร็วๆนี้ ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมาคนที่เป็นชาวบราซิลนะครับ ก็แสดงความรู้สึกว่า ฉันชอบก๋วยเตี๋ยว ฉันมั่นใจว่าอาหารพวกนี้จะต้องมีรสชาติที่อร่อยแน่ๆ น่าแปลกที่ฉันมักจะดูวิดีโอเกี่ยวกับอาหารก่อนเข้านอนเสมอ และคุณก็ทำได้ดีมาก ประเทศไทย สำหรับความคิดเห็นต่อมาคนที่มาไกลจากเอลซัลวาดอร์เลยนะครับ ก็แสดงความรู้สึกต่ออาหารไทยว่า สวัสดี นี่คือคำทักทายจากเอลซัลวาดอร์ นี่เป็นการเตรียมอาหารที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมา ขอพระเจ้าทรงประทานพรสำหรับคนเหล่านี้ที่เตรียมอาหารด้วยความใส่ใจเป็นอย่างดี ชาวเกาหลีคนต่อมานะครับคนนี้ก็มีมุมมองต่ออาหารไทยว่ามันดูสะอาดและน่าอร่อยมาก โชคดีจริงๆที่ได้เห็นการทำอาหารไทยในเกาหลี พวกเขามีการเตรียมการที่ยอดเยี่ยม และห้องครัวก็สะอาดมาก พวกคุณทำได้ดี นี่ต้องเป็นอาหารไทยที่เลิศรสอย่างแน่นอน ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมาชาวเกาหลีคนนี้ก็มีมุมมองว่า ดูคลิปแล้วฉันแทบกรีดร้องด้วยความอิจฉา พวกเขามีร้านอาหารไทย น่าเสียดายที่ไม่มีร้านอาหารไทยในพื้นที่ของเรา แต่ถ้ามีโอกาสฉันจะลองชิมอาหารเหล่านี้ให้ได้ ฉันรักอาหารไทย แทบอดใจรอไม่ไหวที่จะไปไทยอีกครั้ง ที่นั่นมีแต่ของอร่อย เรามาที่ความคิดเห็นต่อมานะครับ คนต่อมาคนนี้ก็มีมุมมองว่า ฉันยังไม่เคยลองอาหารไทย แต่จากที่ดูมันน่าอร่อย และฉันก็ไม่เคยเห็นมาก่อน นี่คืออาหารที่ฉันต้องลองให้ได้ จากนั้นความคิดเห็นต่อมานะครับคนนี้ก็บอกเล่าประสบการณ์ของตัวเองว่า ถ้าพูดถึงอาหารไทย ฉันชอบปูผัดผงกะหรี่มากที่สุด ฉันไม่ได้ไปเมืองไทย แต่ตอนไปเซี่ยงไฮ้ ฉันบังเอิญได้กินปูผัดผงกะหรี่ที่ร้านอาหารไทยชื่อดังของที่นั่น ซึ่งมันก็อร่อยมาก ตอนนั้นฉันสงสัยว่ามีอาหารที่อร่อยแบบนี้อยู่ในโลกด้วยเหรอ ฉันเพิ่งรู้ว่าที่เกาหลีก็มีร้านที่ขายปูผัดผงกะหรี่ ฉันอยากรู้จริงๆว่าที่นั่นรสชาติจะเป็นยังไงนะ ส่วนความคิดเห็นต่อมานะครับคนนี้ก็แสดงความรู้สึกต่อการจัดเตรียมอาหารไทยว่า อาหารดูเลิศรสมาก ฉันชอบการจัดเตรียมในทุกขั้นตอน ฉันรักอาหารไทย ต้มยำ ผัดไทย และเมนูอื่นๆ พวกเขามีเครื่องเทศอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผักชี มะนาวที่สร้างความแซ่บ พรุ่งนี้ฉันจะออกไปกินผัดไทย ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมานะครับคนนี้ก็แสดงความรู้สึกว่า ฉันขอชื่นชมเชฟ อาหารถูกจัดเตรียมมาอย่างดี สะอาดและถูกหลักอนามัย พวกคุณจริงใจและมีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ถือว่าเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม ส่วนความคิดเห็นต่อมาก็ได้มาจากรัสเซียนะครับ ก็สอบถามด้วยความสงสัยถึงวิธีการขั้นตอนในการทำอาหารที่ปรากฏในคลิปนะครับ ก็บอกว่าปกติฉันไม่ชอบกินหวาน แต่ร้านแห่งนี้ทำไมกลับใส่น้ำตาลเป็นถ้วยเลย ส่วนความคิดเห็นต่อมาชาวเกาหลีคนนี้ก็กล่าวว่า คลิปนี้ทำให้เราเชื่อมั่นว่าร้านนี้ต้องอร่อยแน่นอน เพราะพวกเขาซื่อสัตย์กับลูกค้าและฉันก็ชอบสุดๆ ส่วนความคิดเห็นต่อมาคนที่เป็นคนไทยนะครับ ก็มีมุมมองว่า โอเค ฉันเข้าใจว่าพวกเขาต้องเปลี่ยนวัตถุดิบบางอย่าง ซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาไม่มีวัตถุดิบที่ใช้ทำอาหารไทยจริงๆ หรืออาจจะเพื่อให้เข้ากับรสนิยมของคนเกาหลีก็ได้ ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมาก็ได้เป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับ ก็บอกเล่าถึงรสนิยมทางด้านอาหารของตัวเองว่า ดูจากขั้นตอนการผลิตคิดว่าต้องใช้แรงงานมาก คนไทยทำอาหารได้อร่อยกว่าตลอด พวกเราชาวฟิลิปปินส์ชอบอาหารในประเทศแถบตะวันออก เราไม่สนใจว่าในแต่ละมื้อจะมีกี่แคล ตราบใดที่มันอร่อยเราก็มีความสุข โดยส่วนตัวแล้วฉันชอบลองอาหารที่แตกต่างกันไปในแต่ละประเทศต่างๆ ตราบใดที่พวกเขาจัดเตรียมมาอย่างสะอาด ฉันก็สบายใจ จากนั้นนะครับความคิดเห็นต่อมาชาวเกาหลีคนนี้ก็มีมุมมองว่าฉันไม่เคยทานอาหารไทยเลยแต่แค่ดูจากคลิปแค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้วฉันจะไปชิมอาหารไทยที่นี่ถ้าหากไม่ได้ไปเที่ยวเมืองไทย เรามาที่ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับชาวเกาหลีคนนี้ก็บอกว่าเท่าที่เคยลองร้านอาหารไทยหลายๆร้านในเกาหลีร้านนี้ถือว่าอร่อยที่สุดเมื่อคุณคิดถึงอาหารไทยที่นี่เป็นที่ที่คุณต้องไปเจ้าของใจดีรสชาติและบริการก็ดีด้วยแล้วมาที่ความคิดเห็นต่อมานะครับคนนี้ก็บอกว่าฉันขอแสดงความเคารพในความสะอาดทั้งหมดแต่ในราคาขนาดนี้ฉันจะรอจนกว่าฉันจะได้ไปเมืองไทยเพื่อทานอาหารที่ประเทศไทยดีกว่าจากนั้นความคิดเห็นต่อมานะครับชาวต่างชาติก็เลยก็มีมุมมองว่าอาหารไทยเป็นหนึ่งในอาหารที่ดีที่สุดฉันคิดถึงอาหารไทยมันแซ่บมากฉันและลูกชายวัย5 ขวบชอบอาหารไทยมากถ้าเรามีโอกาสไปประเทศของคุณเราอยากกินอาหารทะเลและก๋วยเตี๋ยวอาหารเหล่านี้เป็นอาหารจานโปรดของเรา ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมาคนที่มาจากรัสเซียนะครับเขาบอกว่าอาหารไทยมีหลากหลายเมนูให้เลือกและมีรสเผ็ดเพราะพริกที่มีความเผ็ดร้อนฉันอยากกินผัดไทยต้มยำกุ้งปูผัดผงกะหรี่จริงๆฉันชอบทุกอย่างเลย ความคิดเห็นต่อมาก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับคนนี้ก็มากล่าวชื่นชมการจัดเตรียมอาหารที่มีคุณภาพแล้วก็มีความสะอาดนะครับก็บอกว่าการเตรียมอาหารของพวกเขาดูน่าอร่อยฉันอยากลองทำอาหารแต่ละจานที่พวกเขาทำขอแสดงความนับถือกับทุกๆสิ่งที่พวกคุณทำให้เราได้เห็นว่าวัตถุดิบที่ดูน่าอร่อยและสดใหม่เหล่านี้สามารถทำอะไรได้บ้าง เอาล่ะก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวเกาหลีและชาวต่างชาติเมื่อพวกเขาได้เห็นกระบวนการขั้นตอนการจัดเตรียมวัตถุดิบในการประกอบอาหารของร้านอาหารไทยในเกาหลีนะครับซึ่งการจัดเตรียมวัตถุดิบที่สดใหม่และสะอาดแบบนี้ก็ทำให้อาหารที่ปรุงนะครับมีรสชาติอร่อยและยังได้รับคำชมเหมือนอย่างที่ได้ฟังจากความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่ผมแปลมาให้ฟังกันในวันนี้ และสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ